รูปแบบนะครับ สังคมไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าคนแก่เนี่ยเป็นอันดับสามของประเทศนะครับ ไม่ใช่อันดับสามของเอเชียนะครับ อันดับหนึ่งคือญี่ปุ่น อันดับสองคือสิงคโปร์นะครับ อันดับสามคือประเทศไทย แต่สองประเทศแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เขามีเงินนะครับ ประเทศเราเนี่ยถือว่ายังไม่เท่ากับประเทศสิงคโปร์และกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าคนบ้านเราคนไทยเนี่ยถูกทอดทิ้งเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละครับ เพราะฉะนั้นเราจะชวนให้คนเริ่มวางแผน <coughs> เกษียณยังไงดีล่ะครับ เราจะชวนให้คนเริ่มวางแผนเกษียณยังไงดีวันนี้หัวข้อวันนี้ประเด็นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับนะก็มาดูสิครับว่าเนี่ยคนเนี่ย ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งเกษียณยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ แต่การเก็บเงินเนี่ยถ้าเก็บตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยนะก็จะได้เปรียบนะครับนี่ยี่สิบห้าปีนะสามสิบห้าปีสี่สิบห้าปีนะครับสิบปีมีไม่กี่ครั้งนะครับเพราะหลักการสำคัญที่สุดก็คือการวางแผนเกษียณเนี่ยนะครับก็คือการเริ่มต้นออมเงินเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ อย่าให้ถึงทางชันหมายความว่าถ้ามันเป็นทางชันเนี่ยเราเก็บยากเลยครับอายุมากขึ้นเรายิ่งเก็บเงิน ได้นะครับแต่มันเยอะมากนะครับก็คงเป็นไปได้ยากนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะตอนเกษียณอายุหกสิบเนี่ยเราต้องการใช้เงินเดือนละเท่าไหร่อันนี้เป็นประเด็นเลยครับ หลายหลายคนตอนอายุหกสิบเนี่ยยังต้องทำงานหนักหลายหลายคนยังต้องขอเงินลูกหลานและเราจะเตรียมการยังไงเพื่อเราไม่ให้เป็นภาระกับลูกหลานและกับคนอื่นๆเนี่ยนะคือคือประเด็นสำคัญเลยครับ มาดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างการเกษียณขั้นต้นเนี่ยนะครับ นะอายุปัจจุบันสามสิบปีนะครับดูนะครับ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมจะไฮไลท์ อายุปัจจุบันสามสิบปีนี่สามสิบปีนะครับ อายุอยู่ที่สามสิบปี นะครับ เอ่อต้องการเกษียณหกสิบปีครับ ต้องการเกษียณหกสิบปี ดูสิครับมาดูมาดูแผนการนี้นะครับนะทั้งหมดแสดงว่าอายุสามสิบปีเกษียณหกสิบเรามีเวลาอยู่สามสิบปีนะครับ มีเวลาอยู่สามสิบปี เพราะนั้นมาดูว่าปัจจุบันเนี่ยนะเราพูดถึงการเเรื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละสี่สิบบาท นะครับชามละสี่สิบ วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่พูดถึงกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท